ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ อ่าคลิปนี้พบกับผมเดี่ยววรวีร์สร้างสรรค์ปันศิลป์นะพี่น้องเนาะ ห่างหายกันไป อ่าโดนพอสมควรกะ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กะ ยากหลายอย่างอยู่กะสิค่อยๆหาเวลาเฮ็ด อ่าคลิปดีๆสร้างสรรค์ลงให้พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมอ่าผมสิมา เฮ็ดในรูปแบบของการตอบคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะมีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามา ใน อ่าในคลิปที่ลงไปนะครับ ว่าอยากให้เล่น ในแนวของเซิ้งนะครับลายเซิ้งนะครับ ก็เลย คลิปนี้ผมจะมาแนะนำพี่น้องในรูปแบบของการเล่นลายเซิ้งนะครับ เล่นลายเซิ้งในที่นี้ผมขอแนะนำอ่าเป็นเป็นการแนะนำเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นโน้ตเป็นหยังให้ พี่น้องก็ลองเอาคำแนะนำของผมเนี่ย ไป ไปประยุกต์ไปเป็นแนวแนวแนวคิดลองเบิ่งนะครับเนาะ บัดนี้ <coughs> ก่อนอื่นผมตั้งอยู่ในคีย์ A minor นะครับ พิณดวงใหม่นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันแล้วดอกพี่น้องก็เอามาเล่นให้พี่น้องฟังเสียงเบิ่ง นะครับ บัดนี้ อ่า พี่น้องตั้งสายได้แล้วเฮามาลอง ฟังเบิ่งจัก จักท่อนสั้นๆเบิ่งนะครับคำว่าเซิ้งนะครับคำว่าลายเซิ้งแต่อ่าก่อนที่ไปฟังผม อยากบอกพี่น้องจั่งซี้ว่า อ่าลายแต่ละลายเนี่ย นะครับ การเล่นการ เขาเรียกว่าการนำเสนอของแต่ละท่านแต่ละอาจารย์แต่ละคนนี่ ส่วนมากแล้วสิมีข้อแตกต่างนะครับสิบ่ค่อยคือกัน แต่ว่า อ่าในในความในข้อแตกต่างนั้นก็อิง อิงต้นฉบับอยู่แล้วนะครับ คือจั่งสมมุติว่าคำว่าลายเซิ้งเนี่ย ทุกท่านที่เล่นออกมานี่ถึงบ่คือกันในรูปแบบของการอาจสิขึ้นต้นลงท้ายหรือท่อนกลาง หรือสำเนียง อ่าสิแบบแตกต่างออกไปก็อย่านะครับ แต่ยังคงอยู่ในจังหวะของคำว่าจังหวะเซิ้งนะครับ นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วผมสิเล่นให้พี่น้องฟังในรูปแบบของผมแบบ อ่า การขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ ลองฟังเบิ่งพี่น้อง นะครับก็ประมาณนี้นะครับที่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 ผมเล่นอ่าลายเซิ้งส่วนมากผมสิขึ้นแบบนี้นะครับสิขึ้นแบบใดสิเริ่มต้นแบบใดก็บ่มีผิดพี่น้องนะครับเพราะว่าจังหวะของเขาคงไว้ในรูปแบบของจังหวะเซิ้งแล้วก็อ่าลูกเล่นอยู่ในลูกเล่นของทำนองเซิ้งนะครับซึ่งคันเป็น จั่งซี้ก็บ่แม่นเซิ้งละนะครับแต่ว่า <coughs> ถ้าขึ้นแบบของพ่อทองใส อ่าอันนี้อันนี้ก็คือเป็นเป็นสไตล์ของเพิ่นนะครับเป็น เป็นต้นตำรับของของของพ่อทองใสที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ อ่าท่านใดสิสิเล่นแบบใดสิมักไปในรูปแบบใดก็ จัดได้เลยนะครับก็ลองไปแกะไป อ่าศึกษากันเบิ่งได้นะครับแต่สิ่งที่ผม อ่ามาแนะนำพี่น้องก็คือคำว่าลายเซิ้งจังหวะเซิ้งนั่นเองนะครับสิเล่นในรูปแบบใดก็ เซิ้งคือเก่านะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากอ่าแนะนำพี่น้องในรูปแบบของการคำว่า ให้ให้เข้าไปค้นหาโดยการไปฟังซะก่อนนะครับไปฟังคำว่าไปฟังลายเซิ้งไปฟัง อ่าอาจารย์ท่านใดเล่นก็ได้ในในการเล่นลายเซิ้งนะครับหรือไปฟังเป็นบทเพลง ซึ่งถ้าเพลงที่ อ่าเป็นเพลงทางเซิ้งก็สิเป็นพวกอีสานบ้านเราที่ว่าหอมดอกผักกะแยงนะครับ อ่าหรือสิเป็น อ่าเซิ้งบั้งไฟนะครับเซิ้งไฟก็เป็นเป็น เป็นต้นฉบับเลยก็คือเป็นคำว่าเซิ้งบั้งไฟเลยนะครับหรือสิเป็นอ่า อ่าเพลง ก็มีหลายๆเพลงนะครับมีหลายๆเพลงนะครับคำว่าเซิ้งนี่นะครับหรือจะเป็นสาละวันจั่งซี้นะครับ อ่าเตี้ยลงสาละวันนะเตี้ยลง เตี้ยเตี้ยเตี้ยลงสา นะครับ มันมันสิลูกเล่นในในในเฮาที่เฮานำมาเล่นนี่มันสิบ่ค่อยแตกต่างพี่น้อง มันสิอยู่ใน ในกฎของคำว่าเซิ้งเลยนะครับ ลูกเล่นที่เฮามาเล่น นะครับ มันสิเซิ้งที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้พี่น้องเข้าใจว่าอ๋อมันต้องแบบนี้นะ นะครับ อันนี้ บัดนี้ผมขอแนะนำพี่น้องแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มีโน้ตให้นะครับในคลิปนี้ แนะนำพี่น้องว่าถ้า ถ้าพี่น้องฟังแล้วให้พี่น้องไปแกะมาสักเพลงหนึ่งสิแกะสาละวันมาก็ได้หรือสิแกะเซิ้งบั้งไฟ อ่าอันนี้แล้วแต่แล้วแต่พี่น้องสิแกะนะครับไปไปไปค้นหาแล้วก็แกะมาลองเบิ่งนะครับเพราะมื้อนี้ผมบ่มีคลิปบ่มีอ่า บ่มีอ่าลายที่สิให้พี่น้องไปไปแกะตามนะครับแค่มาแนะนำนะครับเนาะคลิปนี้เนาะ บัดนี้พอพี่น้องไปแกะแล้ว อย่างสมมุติว่าบัดนี้หาไปแกะลายคือจั่ง อ่าหอมดอกผักกะแนงที่ว่าอีสานบ้านเฮาอิหยังนี่คือ นะครับ อันนี้คือคือให้พี่น้องไปแกะเอาโดยโดยสไตล์ของตัวเองโดยไอเดียนะครับ ว่าเฮาฟังแล้วเฮาสิเฮาอยากเฮาอยากใส่ลูกเล่นแบบใด นะครับ อันนี้คลิปนี้ผมที่ อ่าก็ขอโทษไว้ก่อน สำหรับท่านที่ฝึกใหม่ๆนี่อาจสิบ่ทันเข้าใจนะครับ เพราะว่ามันบ่มีโน้ตให้นะครับ ก็คลิปนี้สิเป็นผลดีครับท่านที่ ที่มีมีพื้นฐานแล้วนะครับ ที่มีพื้นฐานแล้วนะครับ ที่เข้าใจในสิ่งที่ผมเว้านี่นะครับ สำหรับท่านที่ฝึกใหม่ก็ขอโทษหลายๆนะครับ ผมบ่ทันได้เตรียมตัวอิหยังก็เลยบ่มี อ่าเขาเรียกว่า guideline เป็นโน้ตเป็นหยังให้นะครับก็ ก็ก็ฟังไปประดับความรู้ไปพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ไปเบิ่งคลิป หลายๆท่านนะครับ ประกอบกันเข้าไปนะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาการ แนะนำของผมนี่ไปไปไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับ บัดนี้พอพี่น้องได้ อ่าเนื้อหาผมผมที่ผมที่มองว่าเป็นเนื้อหาแล้วกันที่แกะมานั่นนะครับ พี่น้องก็มาหา อ่าประโยคที่สิขึ้นต้น อ่าหรือสิเรียกว่า intro ก็ได้ที่สิขึ้นต้น อย่างเช่นถ้าพี่น้องสิขึ้นคือผมนะครับ ผมก็สิขึ้นประมาณนี้ นะครับก็ให้พี่น้องลองไป <laughs> ลองไปฝึกเบิ่งนะครับลองไปแกะเบิ่งแล้วกันนะครับไปเปิดเพลงเขาแล้วก็แกะตามเบิ่งนะครับตั้งคีย์ให้คือเขาเนาะพี่น้องเนาะซึ่งแล้วก็ อ่า พี่น้องจังมามาศึกษาในรูปแบบของการขึ้น ขึ้นขึ้นหัวประโยคขึ้น intro นะครับคันสิขึ้นคือของปองใจก็ ก็พี่น้องก็อย่าอย่าเอาหลายนะครับแกะเอาสักนิดหน่อยแล้วก็จั่งไปเอาเนื้อหาที่พี่น้อง แกะมาได้นั้นมาเสริมเข้าไปเป็นเนื้อหาของตัวเองนะครับแล้วก็วนเล่นวนไปวนมาพี่น้องจริงๆมันบ่ได้หลายนะครับเพียงแค่เล่นวนกลับไปกลับมาแค่นั้นเองนะครับซึ่งการวนตรงนั้นอยู่ที่ศิลปะของแต่ละคนอยู่ที่ไอเดียว่าเรา จะมีศิลป์ในการวนแบบใดนะครับบ่ให้มันคือเก่านะพี่น้องให้มันให้มันแตกออกนะครับอย่าอย่าซ้ำรอยเดิมนะครับ คันซ้ำรอยเดิมการอ่าลายของเราคนที่เขาฟังเขาก็สิมองออกว่า เราซ้ำลายเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าซ้ำเก่าบ่อยเกินไปนะครับแต่ว่าก็บ่แม่นว่าบ่ซ้ำเลยนะครับ ก็ให้มันให้มันมีซ้ำบ้างบ่ซ้ำบ้างแต่หมุนวนไปนะครับสลับหน้าสลับหลังเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือ อ่าแนวทางที่ผมนำมา แนะนำพี่น้องนะครับในในคลิปนี้นะพี่น้องเนาะอยากให้พี่น้องไป อ่าประยุกต์ใช้เบิ่งในเรื่องของการเล่นเซิ้งนะครับซึ่ง ถ้าในมุมมองของ อ่าการการอยากแกะ หรือว่าการอยาก อ่ามีตัวโน้ตเล่นเนี่ยอันเนี้ยมีคลิปเยอะแยะนะครับมีมีช่อง YouTube หลายท่านหลายอาจารย์ที่เพิ่นเฮ็ดลงนะครับพี่น้องก็ไปแกะได้นะครับแกะเอาโน้ตแกะมาได้นั่นคือผมมองเป็นเนื้อหานั่นเองนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่ผมอยากให้พี่น้องได้ศึกษาเข้าไป ลึกๆคือ <coughs> อยากให้พี่น้องรู้คำว่า จังหวะเซิ้ง นะครับ ถ้าเราได้รู้แล้วเราสิสามารถนำลายที่เราไปแกะนั่น บ่ว่าสิไปเป็นลายของอาจารย์ท่านใดนำเราสินำเข้ามารวบรวมกันเป็นลายเซิ้งของเราได้ทันทีนะพี่น้องเนาะ แค่นั้นเราก็สิเข้าใจแล้วนะครับ ก็สิสามารถเล่นเซิ้งได้ถ้าพี่น้องบ่เข้าใจคำว่าเซิ้งนี่กลิ่นอายของคำว่าเซิ้งเนี่ย อ่าจังหวะของเขานี่ก็อยู่ใกล้กับลำเพลิน นั่นอยู่ใกล้กันนะครับถ้าเราไปเอาถ้าเราที่เฉพาะเจาะจงว่าสิเล่นลายเซิ้งอย่างเดียวเนี่ยถ้าเราเอาตัวนี้เข้ามา มันก็สิกลายเป็นการผสม ผสมไปแล้วนะครับ นะนี่คือนี่คืออยากให้พี่น้องเข้าใจแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราบ่ได้บ่ได้มองว่าล็อกแต่ตัวเราต้องเล่นเซิ้งอย่างเดียวพี่น้องสมผสมเข้าไปได้เลยนะครับผสมเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งสมมุติว่าผมสิเล่นแบบผสมปนเปกันไป อ่านี่ก็คือเป็นการผสมนะครับ เป็นการผสมคือ อ่าจริงๆแล้วมันบ่ได้ผิดดอกพี่น้อง คือเฮาเฮาเล่นได้ส่ำใดเฮาก็เล่นส่ำนั้นไปซะก่อนนะครับ แล้วก็เฮาจั่งค้นหาว่าแท้จริงแท้จริงแล้วอ่ากลิ่นอายของเขาหรือว่าลูกเล่นในทางเซิ้งเนี่ยมันมีหยังแหน่แค่นั้นเองนะครับ อย่าไปอย่าไปมองคือคือคือผมเคยเว้าลงไปหลายคลิปว่าอย่าไปมองว่ามันผิดนะครับ อย่ามองว่ามันผิด สิ่งที่พี่น้องสิผิดคือหยังคือพี่น้องเล่นบ่ถูกจังหวะนั่นเองนะครับ ถ้าจังหวะกลองพี่น้องลงห้องลงช่องไฟมันได้ดี บ่มีคำว่าผิดนะครับบ่มีคำว่าผิดเนาะ ก็ให้ให้ให้เข้าใจตามนั้น อันนี้คือเป็นแนวทางของการไปฝึกนะครับ อ่าที่ผมเว้านี่บ่มีคำว่าผิดเนี่ย เป็นแนวทางของการไปฝึกให้พี่น้องฝึกโดยสบายใจนะครับ เพราะเฮาบ่ได้เล่นไปแข่งขันกับไผนะครับเฮาแข่งขันกับตัวเองพี่น้อง ถึงเฮาสิ มีเวทีที่ต้องขึ้นแข่งอยู่ก็อย่าเฮาก็ต้องแข่งขันกับตัวเองซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องเข้าใจตามนี้นะครับ นะครับ เรื่องพื้นฐานพี่น้องอย่าถิ่มนะครับ ขอให้มีพื้นฐานหลายๆนะครับ ซึ่ง จะไพเราะเพราะพริ้งจะม่วนได้ต้องมีลูกเล่น ลูกสะอึกสะอื้นอย่างเช่น นะครับ ต้องมีต้องมีต้องมีลูกนี่ นะครับ พี่น้องนี่คือนี่คือลูกเล่นของทางเซิ้งนะครับ พี่น้องให้เฮ็ดมืออ่อน เล่นแบบต้อยแต้วต้อยแต้วต้อยแต้วนะครับ ฝึกฝึกลูกเล่นตัวนี้ ซึ่งลูกเล่นตัวนี้ก็บ่แม่นว่าสินำมาใช้แค่ลายเซิ้งอย่างเดียวนะครับ แค่จังหวะเซิ้งเดียวใช้ได้เบิด นะครับ ก็เป็นผลดี ได้ใช้ได้ทุกลายอยู่แล้วนะครับ พี่น้อง นะครับผมก็ ขอฝากไว้แล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับเนาะบ่เอายาวหลายเป็นการแนะนำนะครับ เป็นการแนะนำเนาะพี่น้องเนาะก็ <coughs> ถ้า ถ้าผู้ใดอยากอยากลองแกะเบิ่ง ผมสิเล่นช้าๆให้เบิ่งในรูปรูปแบบการเล่นเซิ้งของผมสิเป็นประมาณนี้นะครับ ลองฟังนะพี่น้องเนาะ อันนี้ A minor นะพี่น้องเด้อ นะพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าเวลาผมเล่นมันเสียงนี่แทนที่สิเป็น นะครับ นะครับโน้ตก็สิเป็นลาซอนมีลาลาซอนมีลาลาซอนมีลานะครับแต่ผมสิบวกเขาเรียกว่าบวก ลูกเล่นของนิ้วเข้าไปนะครับบวกลูกเล่นบวกให้มันมีเสน่ห์เข้าไปบวกสำเนียงนั่นเองมันสิเป็นประมาณนี้ นะครับมันสิเป็น ดีดื้อหรือดึนนะครับมันสิบ่มันสิบ่แข็งกระด้างแบบ มันสิบ่แข็งแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอ่าพี่น้องให้ จุดจุด จุดที่สิเฮ็ดให้มัน อ่าคือคืออ่อนหวานได้ก็คือนิ้วนะครับ อ่าก็คือที่ผมบอก นะครับให้ให้ไปฝึกตัวนี้นะครับนั่นคือลูกเล่นนั่นเองพี่น้องนั่นคือลูกเล่นนั่นเองนะครับถ้าพี่น้องบ่มีตัวเนี้ยเสียงที่เล่นออกมามันจะแข็งทันทีนะครับนั่นคือขาดตรงนี้นั่นเอง นะครับผมเพราะนั้นเวลาผมเล่น ลาซอนมีลา มีลามีลาซอนมีลามีลาซอนมีลานะครับเติมเข้าไปนะครับพี่น้องเติมเข้าไปถ้าเฮาเล่นโน้ตหน่อยๆอ่าสำเนียงที่ออกมามันก็สิแข็งนะครับ อ่าบัดนี้พี่น้องเติมเข้าไป จากที่เป็นลาซอนมีลาเติมเข้าไปเป็นมีลาซอนมีลามีลาซอนมีลาคำว่าซอนมันสิเป็นซอนมีลาซอนมันสิอื้นออกไป นะครับ นะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นเทคนิค เฉพาะนะครับที่ผมเล่นนิ้วซี่ผมจะบีบลงนะครับ นะครับ ระหว่างสอง สามเนี่ย นะครับ มีลาซอนมีลา ซอนโด ลาซอนมีลามีลาซอนมีลาลาซอนมีลามีลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลานะครับอ่าลายผมสิเป็นจั่งซั้น บัดนี้บวกคอร์ดเข้าไปอีกพี่น้อง ตีคอร์ดตัดเข้าไปอีกนะครับ มีลาซอนมีลามีลาซอนมีลาลาซอนมีลา ซอนโดลาซอนมีลานะครับตืดตัดคอร์ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลงมาลงมาลงมาสายที่สองก็เล่นเล่นคล้ายๆกัน นะครับก็สิเป็นเลเลโดลาเลบัดนี้ เลโดลาเล อ่าเลโดลาเลโดมีเลบัดนี้เลโดลาเลโดมีเลโดลาเล โดนี่ก็สิเป็นโดนโดนลาเล เลโดลาเล โดมีเลโดลาซอนลานะครับ มันก็อยู่ใน อ่า อยู่ในรูปแบบของ เขาโนตัวโน้ตประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเซิ้งนี่สิสิบ่ได้ค่อยห่างกันออกไปไกลนะครับ ถ้าถ้าเอามาเรียบเรียงอีหลีก็ เล่นหมุนไปหมุนมาแค่นั้นเองแต่ว่าเล่นอยู่คนละเล่นอยู่เล่น อ่าเอาเอาตัวโน้ตออกมา คนละเทื่อแค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง <coughs> อยู่ในหมวดเดียวกันเบิดนะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้าใจแล้วพี่น้องสิมองออกเลยว่าอ๋อ กะกะเล่นแบบนี้ล่ะเล่นอยู่ในนี่แท้เพียงแค่ว่าเราเอาตัวนี้ขึ้นก่อนอ่าเล่นตัวนี้ อ่าตามหลังประมาณนั้นเนาะพี่น้องอันนี้ผมก็ จักสิอธิบายจั่งใดดีนะครับก็ให้พี่น้องเข้าใจตามนี้แล้วกันนะครับซึ่ง อ่าตัวโน้ตก็คันสิเอาตามผมก็สิเป็น ลาซอนมีลา ซอนโดลาซอนมีลานะครับ อ่าตัวที่สองก็เลโดลาเล โดมีเลโดลาเลนะครับ เลโดลาเลโดมีเลโดลาซอนลา นะครับที่เหลือก็สิเป็นอ่าแบบลาย อื่นๆลายอันของหลายๆท่านที่เพิ่นเล่น นะครับ <coughs> ลาลาโดเรมีซอน มีโดเรมีซอนเร มีเรมี ซอนมีเรมีซอน เร มีโดมีเรโดลาซอนลา นะครับ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้อันนี้เอาแค่เอาแค่ช่วงช่วงหัวหัวแล้วกันนะครับคันเอาหลายๆเดี๋ยวพี่น้องสิสับสน ก็แค่นี้มันก็เป็นเป็น เป็น intro ได้แล้วนะพี่น้องส่วนที่เหลือเนื้อหาก็คือที่ผมบอกให้พี่น้องไปแกะเบิ่งนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ให้พี่น้องลองไป ฝึกแกะเบิ่งนะครับเด้อนะครับ ก็ <coughs> คลิปนี้บ่ได้มีโน้ตให้พี่น้องก็นี่แหละลองไปจดเอาซิปที่ผมบอกนะครับ บ่ได้เขียนโน้ตลงให้ก็ถือว่า เป็นแนวทางแนะนำกันเนาะพี่น้องเนาะลองเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ลองเอาไปเป็นแนวคิดแนวทางเบิ่งเนาะพี่น้องหวังว่าพี่น้องคงสิ อ่า เข้าใจนะครับบ่ได้น้อยก็หลายบ่ได้หลายก็น้อยจั่งใดก็ขอฝากไว้แน่นะครับคลิปนี้นะครับ เอาเป็นว่า <coughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องมันสิยาวจนเกินไปแล้วก็ถ้าท่านใดที่บ่ทันเข้าใจหรือว่าอยาก อ่าอยากอยากได้อยากเล่นลายอันนี้อีหลีก็จั่ง จั่งติดต่อผมมาแล้วกันนะครับผมสิเขียนออกไปให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในคลิปนี้มันบ่ได้บ่ได้เตรียมตัวอิหยังนะครับซึ่ง คันคันมองว่าผมผมเล่นลายเซิ้งผมเล่นแบบนี้นะครับอันนี้คือคือทางของผมเล่นนะครับแต่ว่าคัน คันสิมองว่าคำว่าลายเซิ้งเนี่ย ถ้า ถ้าสิมองหลายๆท่านเล่นนี่ โอ้โหแตกต่างครับพี่น้อง นะครับเพราะว่าแต่ละท่านเล่นออกมาความรู้สึกนึกคิดความไอเดียความศิลปะศิลป์ที่อยากที่จะอ่าเขาเรียกว่า บรรยายออกมามันคนละอย่างกันนะครับผู้ใดก็เล่นได้ดีและผู้ใดก็เล่นม่วนนะครับก็พี่น้องก็ไป ศึกษาให้มันครบแล้วก็เอามาประยุกต์เอามารวบรวมกันเข้านะพี่น้องเนาะอย่ามองเป็นแต่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวนะครับ คันคันมองซั่นโลกเฮามันจะสิแคบเข้าไปนะครับพี่น้องเนาะขอฝากพี่น้องไว้จั่งซี้นะครับซึ่งถ้าต้นตำรับของทางทางพ่อทองใสอีหลีเพิ่นก็สิเล่นคือพี่น้องไปเปิดเบิ่งในไสก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นต้นตำรับเนาะ ก็เอาตามนั้นนะครับเนาะให้พี่น้อง ได้ อ่าสำเร็จในการฝึกแล้วกันคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องนะครับเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี่ยววรวีร์สร้างสรรค์บรรศิลป์อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปาอย่าไล่กันนะครับฝากไว้แน่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแน่ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ได้ครับผมเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ